สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้องเลจะพาทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารนะคะ ไปให้น้องแมวกันค่ะ คือแม่น้องนะคะได้แวะเข้าไปเยี่ยมน้องแมวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ไม่นานมานี้นะคะ แล้วก็กลับมาบ้านนะคะ เตรียมอาหารนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเม็ดพร้อมกับน้ำแล้วก็ข้าวคลุกกับเนื้อปลาทูด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูน้องแมวน้อยนะคะ กินข้าวกินอาหารกันค่ะทุกคน เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้นะคะน้องแมวของเราแล้วก็แม่ของเขาจะกินอาหารเม็ดไหมนะคะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมืดสักหน่อยนะคะ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูด้านนอกแป๊บนึงนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีแสงด้านในนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่น้องไปเปิดประตูแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ๆชมน้องแมวกินอาหารกันไปก่อนนะคะ เปิดแล้วค่ะทุกคน พอจะสว่างไหม เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็มีลมแรงนะคะด้านนอก แล้วก็ เหมือนฝนจะตกค่ะทุกคน มืดนะคะ อาจจะมืดนิดนึง ขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะ พยายามหามุมที่แบบ ให้สว่างสักหน่อยเนาะ พี่ๆมองแล้วจะได้ไม่แสบตา โอ้โห กินใหญ่เลยค่ะทุกคน คงจะหิวน่าดูค่ะ แม่น้องนี่เข้ามาหาเขาก่อนนะคะทุกคน มา เรียกว่ามาด้วยความหวั่นใจด้วยนะคะ ตอนแรกมาด้วยความหวั่นใจ พอมาถึงนี่คือเห็นแม่เขาวิ่งมานะคะ ก็แอบตกใจไม่เห็นลูกเขาวิ่งมานะคะ แต่เผอิญว่าลูกเขาอยู่ตรงฝั่งนู้นค่ะ เขาก็วิ่งตามแม่เขามานะคะ เราก็ โล่งอกแล้วก็ดีใจนะคะ ที่เขายังอยู่นะคะทุกคน แล้วก็รีบนะคะ มาเล่นมาเล่นกับเขาสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็รีบกลับไปนะคะ เพื่อที่จะไปเอาอาหารมาให้เขานั่นเองค่ะ เสียงฟ้าร้องก็ดังนะคะทุกคน แล้วก็มีลมเยอะด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ โอ้โห วันนี้แม่น้องคลุกแบบ คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ปลาทูกับข้าวนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องเลือกกินแต่ปลาเนาะ ก็จะได้กินแบบรวมๆกันไปเลยนะคะ คลุกมาอย่างแบบเข้มข้นค่ะทุกคน แน่ น้องแมวก็กินอย่างอร็ดอร่อยค่ะ เนี่ยก็ได้มุมนี้ก็ดีหน่อยนะคะทุกคน อ่า พี่ๆมองจะได้ไม่แสบตาค่ะ โอ๊ย <laughs> น่ารักมากค่ะทุกคน เราเอาน้ำมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับอาหารเม็ดนะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะกินไหมนะคะ อร่อยไหม โอ๊ยโอ๊ย วันนี้บ้านคุณตาคุณยายไม่มีใครอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าแม่น้องก็มาได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าบางทีเราก็มาดูน้องแมวนี่แหละค่ะ แล้วบางทีก็ อาจจะมากวาดบ้านบ้าง อาจจะมา เก็บอะไรให้บ้างอะไรเงี้ยค่ะทุกคน พี่ชายแม่น้องก็ไป ปลูกมันค่ะ คุณตาก็ไปดูวัวนะคะ ส่วนคุณยายก็อยู่ที่บ้านแม่น้องนะคะทุกคน โอ้ยน้องแมวกินเก่งจังเลย กินอย่างอร็ดอร่อยค่ะทุกคน เห็นแล้วก็ภูมิใจนะคะ เห็นแล้วก็ดีใจค่ะที่ เขากินได้ค่ะทุกคน แล้วเราก็คลุกมาแบบให้เข้ากันเลยนะคะกับข้าวนะคะทุกคน เขาก็เลยไม่ต้องเลือกกินแต่ปลาทูนะคะ ใส่ปลาทูมาครึ่งตัวค่ะ ครึ่งตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้าแม่น้องเพิ่งซื้อปลาทูมาค่ะ เอ้ยแมวเมียว เห็น เห็นแม่ของแบ๊วแล้วก็แอบคิดถึงสปอตนะคะ เพราะว่าสปอตนะคะ ตอนแม่น้องมีสปอตชี่ที่นำไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ ก็ นำไป เอ่อ เข้าไปจากบ้านของคุณยายนี่แหละค่ะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มารับชมน้องแมวเหมียวของเรานะคะ ว่ายังไงไปกินน้ำเร็ว อิ่มหรือยัง กินน้ำไหม น้ำอยู่ตรงนี้ กินน้ำไหมจ๊ะ อ้าว ทำไม ไม่อ้วกออกล่ะคะ อืม นี่ค่ะ แมวของเขากินข้าวจะหมดถ้วยแล้วค่ะทุกคน คงอร่อยมากค่ะทุกคน คงอร่อยมาก ก็ไม่ได้กินอาหารเม็ดเลยค่ะทุกคน แม่ของเขากินข้าวจะหมดแล้ว แม่เหมียวกินน้ำไป ว่ายังไงอิ่มกันหรือยัง อิ่มหรือยังคะ อิ่มหรือยังคะ อุ้ยแม่เขากินอาหารเม็ดด้วยทุกคนดีใจจัง เพราะว่าแม่น้องเคยเอาให้กินนะเขาไม่กินเนาะทุกคนเนาะอาหารเม็ด อุ้ยกินด้วยนี่ไง นึกว่าจะไม่กินนะคะทุกคน ดีจังเลยจะได้แบบ เขาจะได้รับสารอาหารเนาะ อ่า จะได้บำรุงเขา ให้แข็งแรงนะคะ โอ้เสียงรดน้ำมาค่ะทุกคน กินต่อให้หมดแล้ว เอากินต่อให้หมดว่างั้น <laughs> กินต่ออีกหน่อยแล้ว คงกินไม่หมดนะคะ แต่ว่า เนี่ยแม่น้องก็ไปล้างตัวที่ใส่อาหารมาให้นะคะทุกคน เมื่อก่อนก็จะเป็นของสปอตเนาะ ของสปอตนะคะที่เคยใส่ให้ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่ากินได้เยอะนะคะทุกคน ข้าวเหลือนิดเดียวค่ะทุกคนค่ะ ดีใจจังเลยค่ะทุกคน ดีใจจังเลยที่วันนี้ เอาอาหารมาให้แล้วน้องก็กินแบบอย่างอร่อยอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ อิ่มกันแล้วล่ะค่ะทุกคน น้องแมวอิ่มกันแล้วนะคะ ตอนนี้มา ทำความสะอาดให้ลูกค่ะทุกคน อ่าลูกว่ายังไงอ่าลูกมาหากินอีกแล้ว เนี่ยค่ะ ก็น่ารักน่าเอ็นดูค่ะทุกคนเนาะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้แมวเหมียวด้วยนะคะ แม่น้องเลขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ